สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิป งานให้ดูนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อำเภอท่าม่วงนะครับ หลังจากลงไปที่ท่ามะกาให้ดูแล้วก็ไม่ได้ลงอีกเลยหลายวันครับ ก็กลับไปทำธุระทางบ้านนะครับ แล้วก็ ติดฝนด้วยครับ งานนี้ก็ เพิ่งมาลงเมื่อวานนี้ครับ เริ่มลงมือเมื่อวานนี้ก็ยังพื้นที่ก็ยัง แฉะยังเละอยู่ครับ แต่ดินชั้นล่างดีครับเป็นดินที่ ยังพอมีความแข็งอยู่ครับทำได้ นะ ก็เก็บหน้าดินออกหมดแล้วครับบ่อนี้ก็ เริ่มเปิดบ่อเมื่อวาน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ไปสัก น่าจะ 50% แล้วครับบ่อลูกนี้นะฮะ เป็นของพี่เล็กนะครับ บ่อลูกนี้ คิดว่าวันนี้ก็น่าจะจบครับบ่อลูกนี้ ครับ ก็เหลือดิน ปรับเกียร์นะครับ หน้าดินจะเละประมาณสัก60-70 เซนนะครับ เป็นดินที่อมน้ำอยู่นะครับเดินแมคโครก็ ยังจมอยู่ครับ ต้องดึงตัวช่วยนะครับ เป็นหน้าดินที่อมน้ำ แต่ดีครับเป็นดินที่ว่าเป็นชั้นดินเหนียวลงไปเลยครับ ไม่มีดินทรายนะครับ น้ำก็ออกดีครับ มีไหลมาตลอดครับน้ำนะฮะ เป็นชั้นน้ำที่ น่าจะซึมจากหน้าดินชั้นแรกครับลงมาครับ ไหลตลอดครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้วิทย์ออกไปหน่อยนึงก่อนจะขุดบ่อตรงนี้นะครับ เพราะว่าเปิดไว้เมื่อวานนี้ ทำไปแล้วครึ่งลูกครับเมื่อวานนี้ เช้ามาก็เลยน้ำขัง วิทย์น้ำออกขุดเอา คิดว่าฝนฟ้าก็น่าจะหมดแล้วครับเพราะว่าเริ่มจะมีลมหนาวโชยมาแล้วนะฮะตอนเช้า โครงการโคกหนองนาก็ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องตลอดครับ ไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าแล้งนะฮะ เราก็สู้ทุกสภาวะครับ นะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรนะครับ บริษัท SP พัฒนา ครับ โทรหาลุงท็อปได้เลยครับ 0617639999 นะครับ โทรไปได้เลยครับ สนใจจ้างงานขุดโคกหนองนานะครับ เรายินดี บริการรับใช้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับ โทรไปหาลุงท็อปได้เลยครับ คุยง่ายเป็นกันเองครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ทำโคกหนองนากันครับ ทำโคกหนองนาและมีความสุขครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าท่านจะมี แหล่งอาหารครับของท่านนะฮะ ของท่านจะมีแหล่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปลาเป็ดไก่ ผักนะครับ เป็นแหล่งอาหารของเราได้อย่างดีเลยครับ ประโยชน์หลายอย่างครับโคกหนองนานะฮะ ต่อไปหมดฝนนี้ก็จะเป็นหน้าแล้งครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากให้หันมาขุดโคกหนองนาครับ เดินตามรอยพ่อหลวงร.9นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับทำโคกหนองนานะฮะ เอาไว้ กินระยะยาวครับโคกหนองนา ลงทุนรอบเดียว ครับคุ้มค่าครับ มีแหล่งอาหารของเราครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผัก ปลูกผลไม้นะครับ ปลูกไม้ยืนต้นไว้ใช้สอย หรือว่าปลูกไว้ขายยามเรา แก่ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ จากการปลูกต้นไม้พวกนี้แหละครับ ไว้พักผ่อน นะ สนอกสนใจก็โทรไปหาลุงท็อปได้เลยครับโคกหนองนานะครับ ทางเรามี ช่างผู้ชำนาญการ คอยออกแบบให้นะครับ ถ้าจะเอาแบบ ยังไงก็คุยกับช่างได้ครับ พื้นที่กี่ไร่นะฮะ ราคาก็ตกลงกันได้ครับเป็นกันเองนะฮะ โคกหนองนาราคาถูก ครับ ผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ ปีนี้ก็โอ้โหทำมาหลายจังหวัดเลยครับ หลายจังหวัดมากเลยปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิบุรีรัมย์ นะครับอุดร เพชรบูรณ์อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณ ราชบุรีนครปฐม ครับ กาญจนบุรีฮะ เราทำให้พ่อแม่พี่น้อง หลายจังหวัดเลยครับที่ผ่านมานะครับ ปีนี้นะครับ ก็เป็นที่ พออกพอใจนะครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ เสียงตอบรับเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับผมเองลุงตุ้ยนะครับขุดโคกหนองนานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ นะ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านครับ แปลงนี้ก็ดินดีครับ ของคุณเล็กนะครับ ดินดีครับ เก็บน้ำอยู่นะครับ ดินอย่างนี้นะฮะ ขุดสระแล้วไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะรั่วซึมไปไหนครับเนี่ย ดินอย่างนี้เก็บน้ำอยู่ดีมากครับ และตอนนี้ก็มีน้ำซึม ออกมาตลอดครับเนี่ย ซึมออกมาแล้ว ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ คิดว่าขุดเสร็จก็น่าจะมีน้ำใช้อย่างน้อยก็น่าจะ ครึ่งสระนู่นแหละครับเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เสร็จมีน้ำไว้รอรดต้นไม้ได้เลยครับเนี่ยแปลงนี้ครับ ดูแล้ว ท่านใดที่สนใจนะครับขุดโคกหนองนานะครับ หรือว่ายังไม่เข้าใจ ว่าจะขุดยังไงเริ่มอะไรยังไงครับ โทรไปปรึกษาลุงท็อปได้เลยครับ บริษัท SP พัฒนาการโยธานะครับ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับขุดโคกหนองนานะครับ ว่าจะเริ่มวางแผนอะไรยังไงนะครับ แบบแผนผังอะไรยังไงนะฮะ โทรไปปรึกษาได้เลยครับ หน้าแล้งนี่จะมาถึงนี่ก็ จะได้ทำการ ลงมือขุดให้เลยนะครับท่านใดสนใจฮะ รีบติดต่อไปเลยครับ เพราะว่าก็มี คิวงาน รู้สึกจะหนาแน่นมากเลยครับบริษัท SP พัฒนาการโยธานะครับ งานของเราก็รับใช้พ่อแม่พี่น้องตลอดทั้งปีเลยครับปี 63 นี่ ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ รับใช้ ทีมงานของเรานะครับ ที่ให้เราไปขุดให้ทุกท่านนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ใช้บริการของเรานะครับ หวังว่าป่านนี้แล้วต้นไม้ของท่านคงจะ สวยสดงดงามขึ้นมานะครับ เพราะว่าเจอฝนฟ้าปีนี้ก็รู้สึกว่าจะฝนดีครับ ต้นไม้น่าจะติดแล้วนะครับที่ ไปขุดให้หลายๆแปลงที่ผ่านมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ